โอ้แล้วทำไมไม่กดกันเนี่ย
รู้เปล่าว่ารีบรีบไปคลี่แหละรู้เปล่า
โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง PunPun Channel กันอีกครั้งนะครับฟูซึ่งในคลิปนี้เราก็มาอยู่กับซีรีส์เล่นกับเพื่อนนั่นเองและใช่เล่นกับเพื่อนเราก็ต้องไม่กด rank แน่นอน เดี๋ยว rank ลดและใช่เปิดเกมมาเกมแรกอยากเล่น mage แต่แม่งกดไม่ทันเลยคิดว่าจะเล่นเลน carry แต่แม่งก็มีคนเล่นอยู่แล้วเราเลยคิดว่าจะขอให้ carry ไปเลน off ให้แต่ลืมไป carry ก็คือเพื่อนเรานี่หว่าก็เลยขอให้เพื่อนไปเลยตรงๆแล้วเรากับเพื่อนก็ได้เจรจากันพักหนึ่งและสุดท้ายเพื่อนเราก็เลยไปเล่นอเลนแทนเฮ้ยขอบใจมากเลยนะครับฟูแต่ในระหว่างที่เราดีใจนิวเราดันกดไปเล่นเซเวล่าเฉยเลยโอ้ยนิวเบียดจะกลับไปเล่น carry ก็เล่นไม่ได้ซะแล้วตอนนี้ก็ต้องนั่งเครียดเคียวจะเล่น roam อะไรดีวะ แล้วรหัสนี้เคยไม่เคยเล่น roam เลยด้วย แต่อยู่ๆหางใจเราก็ได้ไปเจอกับตัวตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรแค่เกาะหัวเพื่อนไปวันๆก็เท่านั้น นั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง แต่แแต่น้องอาญานั่นเอง ซึ่งอาญาตัวนี้จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะฮะและถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยว่าลืมบอกว่าตอนนี้กด3มากับเพื่อน ซึ่งเพื่อนเราแต่ละองค์ก็จะมีดังนี้ คนแรกฮากิรุเล่นอาเลน คนที่2ชื่อพาราเนตี้ ซึ่งจริงไหมไม่รู้เข้าไปดูกันในเกมเอาเอง เปิดเกมมาก็มาช่วย mage เคลียร์กลาง แล้วก็จะไปช่วย carry เลนล่าง แต่ยังไม่ทันได้ก้าวขาออกจากเลนกลางเลย ก็ได้มาเจอปลาทูกับหมาหมื่นปี
ที่กำลังทำร้ายคนขายลาบูบู
เห็นแบบนี้ด้วยความที่เรามีจิตใจ
ซาลาแหน่
เราก็รีบวนรถกลับมาช่วยอิชา แต่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะเขาเข้าป้อมกันไปหมดแล้ว
เอาคนขายลาบูบูกู
และในช็อตนี้ก็มีไฟอยู่ที่เลนล่าง
ซึ่งเราที่อยากทำตัวให้มีประโยชน์แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากเต้นให้กำลังใจเพื่อนๆอย่ามาทำร้ายเพื่อนพ้องเลยนะ
เฮ้ยเร็วมามันมา ด้วยพลังแห่งเสียงเพลงจะลงทัณฑ์เจ้า
กูละไซวิ่งหนีไปเลย
แล้วแวนแกจะไปไหน
เหมือนแวนจะหิวเนื้อเรียวมามากก็เลยเดินเข้าไปเก็บ
แต่ก็โดนยายหมาพันปี
และยายปลาทูหรือปลาดุกไม่รู้
ลุมเซิง
แล้วก็ได้ชิ้นซีบไปในวันที่สุดงงกับตัวเองพูดอะไรวะ แล้วในช็อตนี้เรามาที่ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนก็ไม่รู้ ได้กระโดดเข้ามาแทงอิชา แต่อิชาไม่เป็นไรเพราะมีลาบูบูคุ้มกะลาหัว และเรียวมาก็ได้สู่ขิตในวันที่ดื้อไป แล้วยายปลาทูนี่จะหนีไปไหนไม่ให้จับทำปลากระป๋องซะดีๆ และในระหว่างที่เราเดินทางไปเลนกลาง เราก็ได้บังเอิญไปพบเจอปลาฉลามที่กำลังลักลอบฆ่าสัตว์สงวน เราก็เลยเดินเข้าไปเฉียด
แต่ก็โดนพี่เขาจระเข้ฟาดหางใส่
แล้วที่กดจนตดแตก
เลยกดวิ่งแล้ววิ่งหนีออกมา
และในช็อตนี้ก็มีประเด็นกัน เพราะว่าเพื่อนเราที่เล่นอเลนนั้นสู้ไอเฮเตะไม่ไหว เราเลยแนะนำเพื่อนว่าให้สลับเลนกับแวน แต่แวนก็ไม่รู้ไปฟังอีท่าไหน ก็เลยตอบมาว่าเอาก็เลือกมาเองดิ เลือกมาแล้วจะสลับทำไม
แต่เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรกับเพื่อนแล้ว
ก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวนี้ไปช่วยเอง พอมาถึงก็รีบกดไฮยาเตะให้ไม่ได้เกิด แต่ยังไงไม่รู้รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีแปลก
อ้าวชิบหายแล้วไงพ่อใครมาเนี่ย เฮ้ยไม่นายไปฉลามมา แต่จะถามว่ากลัวไหมก็ไม่กลัวหรอกเนาะ เพราะว่ามี3 3 รุม2ยังก็ได้แหละแล้วเรียวมาจากไหนอีกเนี่ย
ๆกด แล้ว เฮ้ยเร็วรีบกด skill 2กดแม่งไปเลยรัวๆเป็นกำลังใจให้อยู่นะเพื่อนๆสู้เขาสู้เขา
เอาชิบหายแล้วไงนกกระรอกตายเฮ้ยฮาโลเกียวต้องถอยแล้วแหละ
โอ้ยไฮยาเตะมันตามมา
จะช่วยอะไรก็ช่วยไม่ได้เพราะตอนนี้เหลือแต่มอยกับรอยยิ้ม
แต่ด้วยความหิว wave บนไงก็เลยไม่กลับดีกว่า และในระหว่างที่เรากำลังรอรับเลนบนแวนก็พิมพ์อะไรมาก็ไม่รู้อ่านแล้วไม่เข้าใจแต่คีมาแล้วเรียบเคลียร์เรียบกลับดีกว่าแต่มันไม่ได้มาแค่คีมันมีไฮยาเตะมาด้วยแบบนี้ก็ต้องอำลาป้อมบนไปแล้วสิ
และในช็อตนี้ก็มีไฟอยู่ที่เลนแล้วเรียวมาหลุดเดี่ยวมาคนเดียวแบบนี้ก็ต้องโดนเพื่อนเราจัดการซะแล้วสิใช่แม่งเดินช้าชิบหายเลยความกลัวไม่ได้ตีนก็เลยโดดลงมาเดินเองแล้วเรียวมาก็โดนเก็บไป
กลาง แต่ ด้วย
ได้จะตาย ไม่เป็นไรนะอีชาเราจะปกป้องเธอเอง เข้าบ้านมันความได้ไปกันเถอะ
ให้ฟังเสียงบรรยากาศตอนเล่นบ้างเดี๋ยวทุกคนเบียร์เอา
และในช็อตนี้ก็มีประเด็นอยู่ที่ป่าแดงฝั่งเขา
เรารีบวิ่งไปช่วยฮารุกิที่โดนหมาบ้าไล่กัดแต่ฮารุกิโดนฆ่าไปแดกเหมือนเดิม
เลยปลาฉลามมาจากไหนเนี่ยสรุปตายหมดยกเว้นแวนที่ FK อยู่ในบ่อ
แล้วกว่าแวนจะได้สติก็ไฟจบกันไปหมดแล้ว
และในช็อตนี้เราก็ได้รวมตัวกันเคลียร์กลางแบบสบายใจ
แต่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่รู้ว่าแหกกันมาจากไหนเยอะแยะ ซึ่งเราและผองเพื่อนที่มีกันอยู่3คนก็พยายามที่จะสู้เป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่รอดเพราะพลังฝั่งนั้นไม่เยอะกว่าแล้วเหลือแค่แอร์ย่าตัวเดียวอีกแล้วช็อตเดิมๆไปเนี่ยยังไงไม่รู้แหละแต่ตอนนี้ต้องรอดแหละต้องวิ่งต้องวิ่งต่อไปเราต้องรอดเราต้องรอดเฮ้ยเรายังไม่ตาย แล้วพอเพื่อนเราได้ลืมตาดูโลกอีกครั้งก็มีไฟกับไฮยาเตะ
และด้วยพลังแค้นต้นเกม
เราและผองเพื่อน
ก็ได้รุมไฮยาเตะจนต้องไปเกิดใหม่ที่ต่างโลก และในช็อตนี้เรากับอิชาก็ได้รวมตัวกันเอาป้อมกลาง และดูเหมือนเขาจะเอา dark อยู่เราก็เลยคิดว่าจะเอาป้อมต่อเลย แต่อีแวนมันเข้าไปแจกเฉยเลย
โอ้ยเวนนี่
แต่ยังไม่ทันได้สงสัยฝั่งเขาก็แหกกันมาเยอะแยะชิบหายช็อตนี้ใครจะอยู่ก็อยู่ไปตอนนี้ไม่อยู่แล้วจ้า และเราก็ได้ไปสืบจนรู้สาเหตุว่าทำไมแวนถึงเข้าไปโยนแบบนั้นสาเหตุก็คือเพื่อนเราใช้
ซึ่ง
skill ไปโดน buff แดง และ buff แดงนั้นแวนกำลังตีอยู่ และเพื่อนเราได้
นางเลยงอนแล้วเข้าไปแจก
ช็อตนี้ไม่รู้ใครถูกใครผิด แต่ตอนนี้มีสิ่งเดียวที่อยากจะบอกแค่นี้จะน้อยใจอะไรนักหนาว่าคนดี ถ้าคนดีเป็นแบบนี้ระวังนะระวังจุ๊บแบบ
ระวัง
double จุ๊บจุ๊บ double
คนดีอย่าน้อยใจไปเลย
ถึงคนดีจะไม่มี buff แดง
แต่คนดียังมีผมอยู่นะครับโอ้
และในช็อตนี้เห็นเพื่อนเข้าก็เลยเข้าตาม
แต่หมาหมื่นปีมาจากไหนวะเนี่ย
แล้วดูเรื่อยๆหน้าโป๊กสองสยองขวัญเราก็ตายดำเหไปหมดแล้ว
แต่เดี๋ยวนะ
แล้วมากันสี่คนไม่ใช่หรอแล้วไอ้แวนไปไหนวะ
เอาเดี๋ยวนะมาเข้าคุมทำไมก่อน
แล้วยังไม่จบกับเรื่อง buff แดงอีก แล้วในช็อตนี้เพื่อนเราคือสู้อะไรไม่รู้เข้าไป13เฮ้ยไม่ใช่13แล้ว14 oh my god ตัวอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ไม่นะตัด skill เข้าไป skill เอ้าไม่ไม่ไม่จะตายแล้ว
เฮ้ย help me ใครก็ได้ช่วยด้วยและช็อตนี้เรากับเพื่อนก็คิดว่าจะกันกลางแต่อยู่ๆกระรอกน้อยของเราก็โดนหมาบ้าโป๊กแล้วก็สู่ขิตไปด้วยทิ้งที่เราให้อยู่กับอีชาเลยอีชาก็จะหายไปใน3
ก็ ได้
2 1แปะแต่ยังไงเราก็ปกป้องสมบัติแห่งชาติก็คือป้อมกลางไว้ได้แต่ดูนั่นดีปลากระบี่มันจะตายแล้วเจ็บใจว่ะแล้วคีบมาแบบนี้เขาก็มาตีป้อมกลางเราอีกโอ้ย
โอ้ โอ้ไม่นะช่วยด้วยช่วยด้วย
ตัวนี้เรียวมาเหมือนมั่นใจว่ามี damage ล้านแสนก็เลยมาเก็บแวนคาป้อมแต่แวนดันสวนกลับช็อตนี้เหมือนเรียวมาแค้นแวนมากก็เลยมาส่งแวนกลับบ่อแล้วอยู่อีชาก็หว่านแหโดนปลาหมอคางดำและดอเรียก็สู่ขิตในวันที่ดือไปแล้วช็อตนี้เราก็ลอกน้อยของเราก็ได้สู่ขิตในวันที่ดือไปเอาชิบหายแล้วไงทำไงดีล่ะทีนี้ฮารุกิช่วยด้วยฮารุกิโอ้ยแล้วใครมันยอมแพ้วะเนี่ย
ได้ แล้ว โอ้ เอื้อกูตาย
โอ้ไม่นะฮารุกิแกต้องรอดนะเว้ย แล้วเรียแม่งก็แรงชิบหายโป๊กสองสยอง
แล้วก็ฆ่าเพื่อนเราไปได้
แล้วอีเรียวมาว่าจะตายแล้วอะโอ้ยแค่นิดเดียวแล้วไอ้ช็อตนี้คิดว่าจะมาเคลียร์ creep ล่างเพราะ creep ล่างก็โดนอีฮายาเตะลำยัดจนตายชิบหายไปแล้วใช่ฝั่งเราตายห้าแวนการ์ดเข้าแบบนี้เห็นทีคงจะแพ้ซะแล้วล่ะแล้วดูไอฮายาเตะมันทำมันยืนแอกอะเจ็บใจยิ่งนักและใช่ตอนนี้เราก็ได้แพ้ไปตามระเบียบจะเสียดายไหมเราก็คงต้องตอบว่าหือเพราะได้คอนเทนต์เยอะมากแต่ยังไงคลิปนี้ก็เหลืออีกตั้ง2เกมเพราะฉะนั้นไปดูเกมต่อไปกันเลย
แต่เข้า แล้ว แล้ว เฮ้ย
และในที่สุดตอนนี้ก็ได้เล่น carry เราจะเล่นตัวอะไรดีเนาะคิดไปคิดมาชีวิตมันราบรื่นเกินไปก็เลยคิดว่าจะหยิบวีมันก็ไม่ได้ไก่นี่หว่ามันก็เก่งอยู่ก็เลยคิดว่าอุ๊ยต้องหยิบตัวนี้แล้วหรือเปล่ามันเพิ่ง
สิบ
buff มา
ใช่แล้วแต่
แต่น้องสลิมเสยนของเรานั่นเองที่ถึงตัวนี้มากไม่ได้เล่นมาตั้ง30
ซึ่ง
ปีแล้วมั้งตอนนี้ก็ต้องเล่นให้หายคิดถึงก่อนแล้วโอเคถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
ปะ
แล้วคือหมิงแวนจะสู้ได้ไหมวะต้นเกมอะแล้วตัวแต่ละตัวฝั่งตรงข้ามคือน่าเกลียดน่ากลัวกันมากเลยอะอย่างนี้น้องเหยินของเราจะได้เกิดไหมเนี่ยแต่เปิดเกมมาก็สบายกว่าที่คิดเพราะว่าอยู่ๆแวนก็ไปเคลียร์เลนกลางเฉยเลยนี่
แบบ
creep wave แรกของเราก็สบายซะแล้วสิและใช่พอไม่ได้ถูกกดเลนแบบนี้เราก็ต้องรีบฟาร์มหาเงินไปซื้อดาบไทเทเนียมมาไล่แทงตูดพวกนางซะแล้วสิ
นี้
แล้วไม่มีใครมาตีมังกรแบบนี้เราก็ต้องขอแล้วนะพอตีมังกรเสร็จก็รีบย้ายมาตีเพราะตอนนี้อะไรเป็นเงินเป็นทองก็รีบไปเก็บหมดเลยแหละ
หิ่งห้อย
และในช็อตนี้เห็นอีหมิงอยู่คนเดียวเรากับเพื่อนพ้องสรรพสัตว์ก็ได้รวมตัวไดหมิงคาป้อมแต่โอ้ย
ทั้งหลาย
damage ต้นเกมไม่มีอะไรเลยอะจนนี้จะเป็นตะคริวก็ยังไม่ตายแบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่เราไปกันเถอะน้องควายน้อยแล้วเฮ้ยพ่อใครมาวันนั้นอะ
ยิง เป็น
skill 2มาพอดีไปแล้วจ้าเลยช็อตนี้ฝั่งเขาเปิดมังกรกันเราเลยเข้าไปสารแดงเผื่อว่าจะลัดได้แต่ดูอีหมิงแวนมันแรงชิบหายเลยสรุปกูตายและช็อตนี้เราที่บัว buff แดงอยู่เลยไม่ได้เคลียร์
อยู่
creep แล้วอีแวนหมิงก็ได้ทำลายป้อมเราไปเรียบร้อยเฮ้ยไม่นะป้อมเราแบบนี้ก็ต้องถอยแหละไม่มีใครมายืนให้เลยแล้วพอเราก็จะไม่ได้เราว่าเจอหน้ากันตอนไหนแล้วและในที่สุดเพื่อนเราก็มาสู้แล้วเย่แล้วพอขับไล่อีแวนหมิงไปเราก็ได้ไปปาหน้ากันกับเราเลี้ยวแล้วเราเลี้ยวทำเพื่อนเราแบบนี้เราไม่ยอมนะเว้ยมาดิมาดิใครจะแรงกับกันเอ้ามาเลยตายไปแล้วอีแวนหมิงมันก็มาอีกแล้วตอนแรกเขาจะถอยแต่เพื่อนเข้าแบบนี้ก็ต้องเข้าตามแล้วสิเออมาดิใครจะล้มกว่ากันมาเลยเราก็ซอยนะซอยไปเรื่อยๆซอยไปเหมือนเขาจะตายสักครั้งแต่ใช่มันรอดอีกแล้วไม่มีใครยืนให้ก็ต้องไปแล้วจ้าโอ้ตกใจรถไฟแล้วในช็อตที่เห็นลอเลี้ยวอยู่คนเดียวด้วยความที่เมื่อกี้เก็บได้เราเลยมีความมั่นใจที่จะเก็บลอเลี้ยวต่อแต่คือ
แบบ สุด อ้าว ตาย โอ้ยแล้ว
โหแม่งรอเลี้ยวโคตรน่ากลัวเลยอะดูตามมาถึงหน้าป้อมเลยอะแบบนี้ไม่ใช่แรงแพนไหมเนี่ยแต่พอได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้งก็เห็นตัวรูปเปิดไฟหรือเปิดกีก็ไม่รู้แม่งอย่างเน่าเลยแล้วในช็อตนี้เราก็ได้มาเดินจ้ำๆมองๆรอเลี้ยวแม่งบินมาแต่ไกลเลยแล้วฟอร์เรนก็มาอีกก็เลยฟิกหนีออกมาแต่คือฟอร์เรน
เดี๋ยว
ulti มาเลยเหรอเชี่ยเกมนี้โคตรตึงเลยว่ะและตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ได้มายืนทักทายอยู่ที่หน้าบ้านเราแล้วแล้วรอเลี้ยวแม่งสุดจัดตามมายูเอกครับแล้วพอเกิดมาเราก็รีบวิ่งมาล้างแค้นรอเลี้ยวแกหนักเป็นแค่นางฟ้านั่นแหละไปและแกนี่มั่นใจเหรอเออมาเด้มาเด้โอ้อีนี่มันแค้นและในระหว่างที่เราเคลียร์
ป้อม
creep แบบเสียวๆอยู่นั้นเดินดอกก็มาจากไหนก็ไม่รู้ ถ้าพวกพี่จะเล่นกันดีขนาดนี้ก็ไปเลย victory นะเออไป เหนื่อยว่ะเล่นมา2เกมแล้วก็ไม่ชนะเลยเกมนี้ก็โทษใครไม่ได้นอกจากตัวเองนี่แหละหยิบตัวเฮียอะไรมาก็ไม่รู้แต่อย่าถามว่าจืดว่าจำกับตาเมื่อกี้ไหมก็ตอบว่าคือเลยแหละเพราะตอนนี้เราหยิบเป็นอีชาอีใจมันเองซึ่งในตอนนี้จะหมัดจะมวยจะ
จะได้ แต่ ซึ่ง
อะไรมาก็ไม่สนแล้วเพราะว่าอะไรเพราะเรามี2คนยังไงล่ะเฟอร์บี้เฟอร์บอลซึ่งอย่าดูถูกน้องนะคะเพราะว่าหมาตัวนี้เราเลี้ยงเองมากับมือใครเข้าใกล้ระวังโดนกัดโดยไม่รู้ตัวและถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
โอ้
เป็ดเกิดมาก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็แค่โดดไปขังสองเก็บมาหลอดมาได้ช็อตนี้พี่เท่หรือไม่ไม่ต้องชมครับไม่ต้องชมรู้ตัวเองดีครับว่าผมเก่งเฮ้ยแล้วคลิกซี่มาทำลายเพื่อนพ้องเราอะแกมั่นใจเหรอที่จะเป็นศัตรูกับข้าน่ะแกน่ะมันอ่อนด้อยเกินไปก็แค่มีปีกไม่ได้มีลูกสมุนเหมือนข้าแต่ไงข้าผู้นี้ขอถอยไปก่อนแล้วกันแม่งแรงใช่ไหมนี่เราเจอกันอีกแล้วนะคลิกซี่เราเจอกันบ่อยแบบนี้สงสัยเราจะเป็นเนื้อคู่กันกระมังแล้วอเจ้าหมด
แล้วก็ นี่แก
skill แบบนี้ท่านพี่ก็หมด skill เหมือนกันเราไปกันดีกว่าช็อตนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกก็แค่อยากลาแต่ก็ลาไม่ทันโอ้หน่อยอ้าวเราเจอกันอีกแล้วนะอเจ้าแล้วอเจ้าคิดว่าละอองตดแค่นี้จะทำอะไรท่านพี่ได้หรือไปเลยน้องชิบาว่าจัดการมันบอกแล้วหมาตัวนี้มันดุและในช็อตนี้ข้าเห็นว่าเลนบนท่าไม่ค่อยดีข้าและพลทหารต้นไม้เลยช่วยกันกันประเทศบ้านเมืองอย่างสุดชีวิตแต่ดันมีพลทหารคนหนึ่งแอบอู้งานไม่รู้ทำอะไรอยู่ก่อป้อมอยู่นั่นแหละไม่ออกมาสักทีจนรอต้องไปเรียกเลยไม่รู้เป็นไรเลยน้องเอ๋อไม่รู้แต่ตอนนี้ง่วงละไปนอนดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพากต่อแต่ก่อนจะไปนอนขอหยิบเทลไปด้วยละกันมาเลย
แต่
ไม่ได้คิวหน่อยแล้วมีใครกันป้อมแบบนี้เรากับพี่น้องชาวปวกก็เลยรีบไปรวมตัวแดกป้อมกันในทันทีและเช้านี้เราก็เกิดอาการหิวตื่นมาด้วยความมั่นอกมั่นใจแต่ก็โดนผีเสื้อปาดตูดตาย
นี้ หิว ถึงกายเดียวพี่จะตายอ่ะแต่พี่ก็ยังได้สองคนนั้นตัดมือมาด้วยแล้วอะไรคือตัดมือวะ <coughs> ผมมาแล้วครับพี่แล้วฉันแบบตึงๆอะครับฟูเอ๊ะแต่จะว่าไปทำไมเฟอร์บี้ไปยืนเด้าอะไรตรงนั้นวะเฮ้ย
มีคนเล่นเดาป้อม เดี๋ยว ว่ามีเดาป้อม
อ้าวคิกซี่ทำอะไรอ่ะและแบบนี้ไปเลยชิวาว่าลูกเก่งมากน้องตู่ แล้วคือช็อตนี้ต้นไม้สกินเป็ดตบอย่างสวยเพื่อไม่ให้ต้นไม้ตายเปล่าเราก็เลยเดินไปล้างแค้นให้ด้วยการขังสองแล้วก็ตายตามพุทธต้นไม้ไปแต่เฮ้ยได้2
แล้ว
kill อ่ะเฮ้ยตึงปะล่ะแล้วดูช็อตนี้ไปนะครับทุกคนผมเนี่ยจะโชว์อภินิหารขังคิกซี่แล้วก็จะ solo queue อ้าวขังไม่โดนเหรอแล้วในช็อตนี้ต้นไม้พาเล่นสูงมากแล้วฝั่งนั้นก็ไม่รู้ว่าแหกกันมาจากไหนเยอะแยะ3-4ตัวแล้วต้นไม้ก็เลยรีบหนีจากแก๊งทวงหนี้แต่ก่อนไปต้นไม้ตบอย่างสวยแต่ไม่มี ulti ว่ะเอ้ยเสียดาย โอ้ยเกือบตายแล้วนี่และในช็อตนี้เราเทมั่นใจกับ damage ตัวเองมากก็เลยรีบวิ่งแห่ไปขังเทวนาแต่ขังไม่โดนแล้วก็โอ้ยเกือบตายอีกแล้วช็อตนี้ใครจะอยู่ก็อยู่ไปตอนนี้ไม่อยู่แล้วแต่ถ้าตอนนี้ใครยังไม่ชินกับสเก็ตบอร์ดใน ROV ก็ต้องดูผมไว้นะครับวู้ขับรถแบบมีระเบียบแบบผมเป็นคนตรงๆเจอทางเดียวไม่หักโค้งเลยครับลูกมาเดี๋ยวผมโชว์
ก็แบบ
skill การดักพุ่มแบบกอเรียดให้ดูเนี่ยดักอย่างสวยแต่เขา
ตี
flick ออกไปแล้วไปตายกันชักตัวโอ้ยเฮ้ยผมมาแล้วครับพี่พลีแต่มาไม่ทันอีเวนตายไปแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมล้างแค้นให้เองอ้าวคิกซี่ไม่ตายเฮ้ยเสียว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 ขอบคุณนะเพื่อนที่มาช่วยแต่
เฮ้ย
shutdown และในช็อตนี้ว่างจัดก็เลยมาตี dark รอเพื่อนแต่อะไรคือการที่แวนตีแจ๊เดียวเราก็ได้ dark ไปเลยวะโอ้ตั้งเปิดตั้งนานแล้วดูช็อตนี้ไว้นะฮะแฮชแท็กขังอย่างสวยแฮชแท็กอะไรน่ะเฮ้อโล่งเชียวและในระหว่างที่เราก็แอบกินแงป้าติ๋มโดน2,000เราก็โดนป้าติ๋มจับได้ว่าแอบมากินก็ตายแล้วพอเกิดมาแล้วที่กดไม่ได้ซีนก็เลยรีบวิ่งไปที่หน้าบ้านเขาก็
แล้ว แล้ว
<laughs> ได้ซีนโว้ยโอเคในที่สุดคลิปนี้ก็เสร็จสักทีหลังจากที่ทำมาเกือบ3 เดือนแล้วเป้าคือเราไม่ได้ดองนะไม่ได้ดองจริงๆแต่ด้วยความที่แบบชีวิตมันเหนื่อยล้าแล้วก็วุ่นวายมากเราก็เลยเกิดอาการขี้เกียจนั่นเองคือมีเรื่องราวอะไรเยอะแยะมากทั้งงานกีฬาสีทั้งอะไรอันนั้นอันนี้มันก็เลยทำให้เราเหนื่อยจากการทำกิจกรรมต่างๆคลิปนี้มันก็เลยแบบไม่เสร็จและด้วยที่ว่าวันนี้วันที่30พฤศจิกายนวันเกิดเราเองเราเลยคิดว่าจะรีบทำคลิปนี้ให้มันเสร็จแล้วก็จะได้ลงกันในวันนี้เลยแต่จะว่าไปแล้วก็ดองงานนานอยู่นะตั้งแต่เดือนสิงหาจนถึงวันนี้วันที่30พฤศจิกาคลิปคือเพิ่งเสร็จแล้วก็ถ้าในคลิปนี้เสียงไม่ค่อยเท่ากันแล้วก็เสียงแบบไม่ค่อยกลมกลืนกันก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าบางช็อตแบบมันไม่สนุกอ่ะมันน่าเบื่อเลยต้องมีการเข้าไปปรับแก้อะไรบ้างโอเคแล้วก็ในคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและในตอนนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย